สวัสดีครับ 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 ยามเที่ยง เปิดแมสดีกว่าเนอะ อยู่ในป่า <coughs> มาหาผัก ผักจากธรรมชาติ กินกันดีกว่า นี่ ยอดกระถินนะครับ อันนี้มันต่ำเกินไป ต่ำเกินไปเราจะไม่เอา นี่ได้หมด ตรงนี้ก็ได้นะ เราจะไปเอาที่สูงๆ นี่ก็ทานได้นะครับเนี่ย เป็นกระถินป่านะ ถ้าพื้นที่ที่สะอาดสะอาดหน่อยนะ ที่ว่าไม่มีใครมาทำอะไรสกปรกนะครับ ก็สามารถกินได้นะ กระถิน พู้นเป้าหมายของเราสูงๆ เลย กระถิน กระถิน มาเก็บกระถินกันดีกว่า กระถินดีกว่า เอาสูงๆ นะ สูงๆ ก็จะได้ สูงๆ มันจะได้สะอาดสะอาดหน่อย นี่ เอายอดกระถินมาฝาก กินได้หมดเลยครับ เหมือนกระถินริมรั้วเรา แต่รสชาติเขาอาจจะ มันเป็นกระถินใหญ่เนาะ รสชาติก็อาจจะขมๆ หน่อยๆ นะ แต่ก็ทานได้นะครับ เป็นผักปลอดสารพิษ เป็นของที่เขาไม่หวงครับ เจ้าของเขาไม่หวงหรอก เก็บกินได้ กระถินริมรั้วนะครับ วันนี้เอากระถินมาฝากนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะไปกินกับอะไรนะครับ กินกับน้ำพริกก็ได้ กินกับส้มตำก็ดีนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ